สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับในวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนเวลา 18 นาฬิกาตรงสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของเราจะเปิดสิงห์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปทุม บีจีปทุมนั่นแหละครับบางกอกกล๊าสเก่าอ่ะ ก็ เกมจริงๆเนี่ย ครั้งสุดท้ายเนี่ย BG บุกไปชนะ อุทัยที่เราเคยเสมอ 1-1 ในนัดแรกนะครับแล้วผมไปนั่งดูนัดอื่นๆแล้วเนี่ย ก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงก็คือว่า ตัว BG เนี่ยแข่ง 4 ครั้งชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ 1 ครั้งของเราแข่ง 4 ครั้งชนะ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแล้วก็แพ้ 1 ครั้งของเขา อยู่อันดับ 4 เราอยู่อันดับ 7 เขามี 7 แต้มเรามี 5 แต้มแต่สิ่งหนึ่งที่สูสีคู่คี่กันคือ เรายิง 5 เสีย 5 เขายิง 6 เสีย 5 นั่นหมายถึงว่าเกมรับเขาก็มีปัญหาพอๆกับเรา แล้วโดยเฉพาะชนาธิปที่เอาไปเล่นทีมชาติอุ่นเครื่องและโดนเตะเดี้ยงก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมาลงเล่นได้ไหมแถม พรุ่งนี้ วันพุธอ่ะ วันพุธกลางสัปดาห์เนี่ยพรุ่งนี้ วันนี้วันอังคาร พรุ่งนี้ วันนี้วันที่16พรุ่งนี้วันที่17เวลาทุ่มครึ่งเนี่ยทาง BG เขาก็ต้องเตะไอ เอเชียแชมเปี้ยนลีก2อ่ะ ซึ่งก็จะทำให้เราได้เปรียบเรื่อง สภาพนักเตะและสภาพความฟิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ต้องยอมรับอยู่เรื่องนึงนะครับ BG เป็นทีมใหญ่ไอตัวสำรองเขาเนี่ยเอามาทำทีมอีกทีมหนึ่งเล่นไทยลีกได้สบาย คือทีมใหญ่ๆที่จะสามารถเอาตัวสำรองมาเล่นเป็นแบบชุดหลักได้เนี่ยก็มีบุรีรัมย์ BG แบงคอก ท่าเรือไม่เท่าไหร่ กลับมาดูที่ฟอร์มของ BG เนี่ย เขาดำเนินเกมด้วยระบบ 4-2-3-1 โค้ชก็สุประชัยคมสิงห์ใช่ป่าวะ <laughs> แล้วก็ ไอตัวแบบขับเคลื่อนเขาเนี่ยไหมมันแปลกเว้ยทรงบอลเนี่ยมันเหมือนทรงบอลญี่ปุ่นนะโดยใช้เบอร์8เอกนิษฐ์กับไอเด็กเก่าเราอะเนาะไอเจ้าบุ๊กอะเขากลับจากญี่ปุ่นมาแล้วก็เขาก็มาแผงฤทธิ์อยู่ใน BG แล้วก็มีโอกาสลงเล่นขึ้นพัฒนาฝีเท้าขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเอกนิษฐ์ยังไม่สามารถก้าวข้ามได้คือหลังที่จากบาดเจ็บจากทีมชาติที่เตะกับเวียดนามแล้วเอกนิษฐ์ไม่เคยกลับเข้ามาสู่ฟอร์มนั้นก็คือการเล่นที่ดุดัน ซึ่งเป็นผลจากอาการบาดเจ็บหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับว่าเขายังก้าวข้ามสิ่งนี้ไม่ได้ คือเอาฟอร์มที่ดีที่สุดตอนนั้นกลับมาไม่ได้เลยไม่ใช่ว่าทุกวันนี้เล่นไม่ดีนะแต่มันเล่นไม่สุดแบบตอนนั้นตอนนั้นมันเหมือนโลกทั้งใบเขาเปิดแล้วก็เป็นเด็กแล้วก็ทุกอย่างมันสบายไปหมดอะแต่ตอนนี้พอเกิดการบาดเจ็บครั้งเดียวเนี่ย ไอ้โมเมนตัมและไอ้ความห้าวของเขามันเปลี่ยน ซึ่งตรงนี้เอกนิษฐ์ก็พยายามต่อสู้อยู่ใน BG ผมก็เป็นแรงใจด้วย ก็กลับมาเยือนถิ่นเก่าเราเชียงรายยูไนเต็ดไม่รู้จะเป็นไงอ๋อนี่ยังไม่รวมศิวกรเตียวตระกูลนะศิวกรเตียวตระกูลเนี่ยก็เล่นอยู่ในระบบ เป็นกลางลูก3โดยยืนตรงกลางและเอกนิษฐ์อยู่ริมเส้นขวาแล้วก็อีโจเอลโลเปสมันจะสับเปลี่ยนกับไอ้เบอร์23อะไรดีดีเย่อะไร เอ็มบอเว่ ซึ่งเล่นริมเส้นเหมือนกันก็3คนนี้จะเป็นแนวลุกโดยที่มีเบอร์14โดอิ อีโดอินี่ กองหน้าญี่ปุ่นนะครับยิงโคตรแม่นโดยเฉพาะเท้าซ้ายอย่าปล่อยให้เขาล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงนะครับโคตรแม่นเร็วแรงมากนี่คือสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็แปลกเรื่องหนึ่งเกมรับของ BG เนี่ยเขาใช้โนซิดะเบอร์17กับไอกิษดากาแมเบอร์5ยืนคู่กัน แล้วหลัง4ตัวก็ดันมีทากากิ อีก มีญี่ปุ่น3ตัวอยู่ในทีมอ่ะแล้วก็ ที่ผมบอกว่าเขาเล่นสไตล์ญี่ปุ่นก็เพราะมีไอ้ตัวทั้งเอกนิษฐ์ศิวกรนี่คือเล่นสไตล์ญี่ปุ่นได้อะไรได้ก็เลย มันมาแปลก อีกตัวหนึ่งที่ผมดูว่าเป็นจุดอ่อนของ BG ชุดนี้ก็คือเบอร์ 29 แบ็กซ้ายชื่อวลินทรซึ่งมันจะต้องกระชากลากเลื้อยเจ้ากับฮิลลี่ของเราซึ่งนาทีนี้ผมคิดว่า ถ้าฮิลลี่เล่นได้ตามมาตรฐานตัวเองก็ยังสามารถที่จะก้าวข้ามไอ้เจ้าวลินทรนี้ไปได้เบอร์ 29 เนี่ยนะส่วนเซนเตอร์คู่ของเขาเบอร์ 69 กับ เบอร์ 15 อะไรเนี่ยมันผมดูแล้วมันไม่เท่าไหร่สองคนนี้สูงใหญ่แต่ว่าช้าแล้วก็ ชอบดันขึ้นสูง เขาดันขึ้นสูงเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะถูกโต้กลับทางแบ็คขวาอยู่ตลอด แบ็คซ้ายอยู่ตลอดคือไอ้วลินเนี่ยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยพอเล่นกับเราในบ้านใช่ไหมพอเจ้าวลินไอ้วลินทรเนี่ยดันสูงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราวางบอลยาวตัดหลังแบ็คหรือโยนไปพื้นที่ว่างแล้วให้เจ้าฮิลลี่นี่วิ่งเข้าไปเอาเนี่ยก็ จะอย่างนี้เลยแต่สำคัญที่ว่าอิซุกิเราเบอร์ 9เนี่ยจะกลับมาเล่นได้ไหม เพราะวันนั้นนี่เห็นเลือดไหลออกมาจากทางจมูกทางปากแล้วผมโอ้โหแบบโคตรน่ากลัว เลือดไหลเป็นทางเลยแล้วแบบ หน้ามันนี่ซีดไปเลย ก็ยังไม่รู้ว่า อาการหรือว่าอะไรจะกลับมาลงซ้อมหรือเล่นได้ไหมเพราะว่าทางสโมสรก็ไม่ได้ให้มีความเคลื่อนไหวจริงๆผมก็กะว่า จะรอไอ้ BG เขาแข่งเสร็จวันพุธก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาโม้ก่อนเกมแต่ว่ากลัวว่าถึงวันนั้นแล้วจะลืมอีกก็วันนี้ก็เลยพูดซะก่อนเลย ส่วนหลังจากอิซุกิของเราเนี่ยออกไปเนี่ยแม่อีเจ้าเบอร์ 10 ลงมาดูนี่ ดูดูนี่กับผมนี่ไม่รู้สอนศิลป์ไม่กินกันไงไม่รู้ตั้งแต่นัดแรกที่เห็นเขา ลงซ้อมมานะ จนถึงวันนี้ยังไม่ได้เข้าตาเข้า ติ่งผมอะไรสักอย่างนะ พอๆกับคุณจอยเบมเบมอยู่หน้าสโมสรน่ะ แน่จริงเอาดูดิ <laughs> เอาดูดูลงตัวจริงอ่ะไม่รู้พูดจริงหรือพูดประชดอ่ะ <laughs> เป็น FC เขาหรือเปล่า คือโดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าลงอีกแมตช์2แมตช์ไม่ได้เรื่องนี้นะพอครับ ยอมจ่ายเงินเดือนเข้าไปแล้วก็ปล่อยเข้าไปครึ่งกลางครึ่งฤดูกาลปล่อยไหนก็ไปอยากไปไหนก็ไปอ่ะแล้วมาปั้นไอ้เจ้าชินเงินกับไอ้เด็ก เบอร์23ดีกว่าของเราไอ้เด็กที่มาลงวันนั้นอ่ะเล่นดีดี จำชื่อไม่ได้นะขอโทษไอ้เด็กหน้าเดือดๆด่าๆนะผมชอบ แล้วก็ตัว มีหลายๆตัวที่ผมอยากจะชมนะโดยเฉพาะอธิคุณนี่เฮ้ยเดี๋ยวก็เล่นแบ็คขวาก็ได้เล่นกลางรับก็ได้เล่นยังไงก็ได้หมดโดยเฉพาะไอ้คนหนึ่งปิยพลแม่ปิดทองหลังพระจริงๆเล่นได้90กว่านาทีโอ้โหแบบอายุขนาดนั้นความฟิตขนาดนี้แบบ ผมนี่อยากปรบมือให้เลยตอนนี้ก็เหลือแต่ ตัวธนวัฒน์เบอร์55ของเรา ธนวัฒน์นี่ไม่ใช่เล่นไม่ดีนะครับเล่นดีแต่ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่สุด จากที่เคยวิ่งสุดลงสุดแล้วเปิดเกมสวยๆเนี่ย ดูแล้วธนวัฒน์ยังเหมือนกับกักกักที่ยังไม่กล้าลุยเต็มที่อ่ะคือกลัวว่าแลกปุ๊บแล้วโดนสวนกลับจะชิปหายกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยดูว่าเอ้ยมันลากไม่สุดอ่ะเอานะ ส่วนตัวปิยพลเนี่ย เล่นแบ็คขวาและริมเส้นนี่นะขึ้นจนสุดเลยนะขึ้นสุดลงสุดแล้วตรงนี้ผม happy อันนี้ถ้ามาดูโดยฟอร์มตรงนี้นี่ผมถือว่า 50-50 เลยนะ บอลออกได้3หน้าเลยครับเสมอชนะแพ้เสมอชนะแพ้เป็นไปได้หมดอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ ตัวนักเตะของเราเนี่ยกับ ตัวโค้ชของเรา โค้ชของเราก็ประตูทีมชาติเก่าเดี๋ยวขอนึกก่อนยอดญาติไทยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย กับไอ้วรวุฒิ วังสวัสดิ์เนี่ยเขาก็จะช่วยกันทำโดยที่มีโค้ชท่านเนี่ยก็ตอนที่เล่นเนี่ยนะโค้ชน่าจะออกมาสื่อสารแล้วก็ยืนตะโกนแก้เกมจาก คือ3คนเขารวมหัวกันนะแต่ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่ คือถ้าใครเคยดูเมื่อตั้งแต่บอลที่ผ่านมาเนี่ยนะยกเว้นไอ้ช่วงเจ้าพ่ออ่างเขามาคุมทีมนะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชุดของโค้ชศิริศักดิ์ยอดญาไทยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่ก็คือ เล่นแบบ หน้ามือเป็นหลังตีนนะใช่ไหมคือถึงแม้เราจะเน้นตั้งรับนะครับแต่ว่าเราโต้กลับเร็วแล้วก็การทำเข้าลุกเข้าทำประตูเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเหลือแต่จังหวะเล็กๆน้อยๆในเกมรับที่เรายังผิดพลาดซึ่งถ้าแก้ไขตรงนี้ได้นี่จะสุดยอดเลยคือยิงประตูน้อยไม่ว่านะครับแต่อย่าเสียประตูครับ ยิงได้ทุกนัดถ้าไม่เสียประตูเราชนะหมดนะครับ นะแล้วก็ที่อยากจะฝากก็คือ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลนะที่ว่า จะเข้าสนามเลยก็ไม่ต้องมาถามผมครับไปดูที่หน้าเพจไปถามหน้าเพจเลยครับแล้วก็ เรื่องนักเตะเรื่องอะไรนั่นน่ะไปถามตรงสโมสรดีกว่าครับเมมเข้าไปถามเลยครับอย่าไปเมมในช่องไอ้ข้อความอะครับเขาลกเขาขี้เกียจตอบ ผมก็ขี้เกียจ <laughs> ไปเมมถามในนั้นนะครับถ้าเขามีเวลาเขาก็มาตอบเองนะครับแล้วก็ขอบคุณนะที่ติดตามทางช่องผมอะแต่ว่าอย่างที่บอกอะ ชื่อรายการผมก็ชัดเจนอยู่แล้ว <laughs> ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมอย่าคิดอะไรมากมันเป็นเรื่องโม้อันนี้มาถามว่า ใครที่จะเป็นตัวที่จะทำให้เรา ชนะ ผมบอกได้เลยครับ ว่าอิซุกิ ฮิลลี่ แล้วก็ตัวสนุการ เพราะตัวสนุการเนี่ยลองดูดีๆนะครับตัวสนุการเนี่ยเปิดบอลในและ ที่เราจ่ายตามช่องตัดหลังแบ็คหรือว่าเปิดอะไรแบบที่เขาเรียกว่า killer pass เนี่ย ได้ดีมากแล้วก็แม่ผม happy กับสนุการมากเลยนะตอนนี้เพราะว่าสนุการมาเล่นตำแหน่งนี้ถือว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมดีกว่าไปเล่นที่เมื่อก่อนที่เป็นริมเส้นกึ่งแบ็คนั่นนะซึ่งบุกก็ไม่สุดรับก็ไม่ทันอะไรเงี้ยซึ่งตัวสนุการเองเขาเน้น เขาเล่นอย่างเงี้ยดีกว่าผมถือว่าดีแล้วก็ไอ้เจ้า กลางรับเราอีกตัวหนึ่งซึ่งเบอร์28นี้ถือว่าโอเคเลยนะเล่นกับอดิคู่กับอดิคุณชอบมากซึ่ง ถ้าจะเปรียบเทียบกับนิโซดะ โนซึดะเบอร์17กับไอ้กฤษดากาแมของเขานี่ผมว่าเราสู้ได้นะด้วยประสบการณ์นะคิดว่า ของเราสู้ได้เลยอดิคุณเราสู้กับไอ้กฤษดากาแมได้ส่วนไอ้เฮลิโอกับไอ้เจ้าโนซึดะผมยังว่าไอ้เบอร์28ของเราเล่นดีกว่าซึ่งตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้เพื่อนเนี่ยไปที่สนามแต่ได้ข่าวว่ามัน บัตรมัน เต็มไปแล้วมั้งไม่รู้โซเอาหรือเปล่ายังไม่ได้ขึ้นเลยต้องไปติดตามสโมสรว่ามันเป็นหมื่นกว่าคนอะที่จะเข้าไปดูในสนามได้ซึ่ง ก็ ฝากบอกเพื่อนครับไปที่สนามได้ก็ไปกัน ไปไม่ได้ก็เฝ้าหน้าจอทีวี ถ้าเจอผมก็เรียกช่วยตะโกนเรียกเลยนะครับถ่ายรูปเราเก็บเป็นที่ระลึกกันแล้วก็ถ้าเด็กคนไหน คือฟีลลิ่งดีอะไรดีปุ๊บเนี่ยแบบมันเด่นขึ้นมาผมก็จะขออนุญาตเอามาขึ้นปก เป็นหน้ากรอบไว้แล้วก็จะได้บันทึกว่าเนี่ยเล่นที่บ้านแมตช์นี้แมตช์นี้พอเพื่อนชอบถามเลย แมตช์นั้นน่ะรูปอยู่ตรงไหนวิดีโออยู่ไหนแบบปวดหัวมากเลยมึงถามมันเป็นปีอ่ะนึกออกไหมแล้วแบบแข่งกันไป2 ปี 3 ปีอ่ะมีอยู่10 กว่าคนชอบถามมากเลยแบบผมก็รำคาญ แต่ก็ไม่รู้จะบอกมันยังไงอ่ะ เอาละครับตอนนี้ถึงนักเตะครับ ถ้าใครแปลให้นักเตะฟังได้ช่วยแปลด้วยนะครับ ใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าบอกกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพให้มีสมาธิกับเกมถ้าคุณมีสมาธิกับเกมมีสติอยู่กับเกมอยู่ตลอดคุณจำไว้เลยนะครับใบเหลืองคุณก็ไม่ได้ใบแดงก็ไม่ได้แถมคุณจะสามารถพัฒนาฝีเท้าและพัฒนาการเล่นของคุณไปสู่อีกระดับหนึ่งซึ่งไม่จำเป็นต้องเล่นอยู่ในไทยลีกแล้วครับคุณไปในลีกญี่ปุ่นเจลีกหรือว่าเคลีกหรือตะวันออกกลางได้แน่นอนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองไหมถ้ายอมรับความผิดพลาดของตัวเองแล้วแก้ไขในสิ่งที่คุณเป็นข้อด้อยและปรับขึ้นมาให้ได้มาตรฐานคุณก็ไปได้สุด เจอกันที่สนามครับเพื่อนๆ ชื่อก็บอกแล้วโม้ก่อนเกม